รวยรวย ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงที่เพิ่มขัดไม่ขาด งานราชปล่อยไปได้สวยขอบคุณทุกท่าน เยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้รางวัลเราและไม่ยืมหลอกกินเบอร์เราว่ารวยรวย
เอาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับวันนี้ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซฝากแชร์ลงหน้าเฟซวันนี้ครับผมมีทีเด็ดเลขดังงวดนี้มาฝากอ่าผมมีเลขดังงวดนี้มาฝาก ฮัลโหลฮัลโหลโอเคได้ยินได้ยิน โอเคโอเคใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมครับวันนี้เดี๋ยวขอถามก่อน ขอถามพี่ๆทุกท่านก่อนวันนี้ สวัสดีประจำวันอาทิตย์นะครับเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเผอิญว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงเย็นนะครับผมจะมาไลฟ์สดนะเขียนแนวทางสามหน่อยแต่ว่าวันนี้ รีบมาลงรัฐบาลไทยให้ก่อนเลยเพราะว่าเลขสองตัวรัฐบาลไทยผมคำนวณเรียบร้อยแล้วเผอิญไม่ใช่อะไรนะเลขสองตัวรัฐบาลไทยงวดนี้ผมคำนวณแล้วนะครับแล้วมันดันไปตรงกับหวยดังมันดันไปตรงกับเลขดังเนาะเพราะฉะนั้นใครจะซื้อลอตเตอรี่จะได้หาซื้อกันได้ทันเนาะเออเผื่อคนไหนจะซื้อใครคิดว่าชอบเก้าหนึ่งชอบเก้าแปดชอบเก้าเจ็ดชอบเก้าสองซื้อตามที่ตัวเองชอบซื้อตามที่ตัวเองชอบนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมให้ห้าเก้า เข้าใจเนาะ เข้าใจโดยทั่วกันเนาะ อ่าตามนั้นนะครับตามนั้นผมมาคำนวณตัวเด่นให้นะครับตัวเด่นก็คืออ่าตัวที่มันมีโอกาสออกมากที่สุดนะครับสวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนดูด้วยสาธุขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าพี่ๆครับ หนึ่งพันสามร้อย ผมคลองจากห้านะครับ ห้าเนี่ยคุณคิดว่าห้าเนี่ยออกบ่อยแล้วใช่ไหมห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าหกเนี่ยคุณคิดว่ามันออกบ่อยใช่ป่ะแต่มันมีตัวเนี้ยที่ออกบ่อยที่สุดซึ่งคุณรู้เปล่าว่า ในยี่สิบปีเนี่ยออกไปแล้วสิบปี เออออกไปแล้วเออผมผมผมไม่แน่ใจว่ายี่สิบหรือยี่สิบห้าปีนะในสถิติเนี่ยวันที่สิบเจ็ดมกราสิบหกมกราเนี่ยยี่สิบห้าปีคิดเป็นสถิติแล้วสิบปีเนี่ยออกเลขที่ผมจะเขียนเนี่ย ไปแล้ว แล้วมันออกบ่อยมากมัน lucky number มากมันออกซ้อนมันออกซ้ำมันออกแล้วมันออกอีกนะครับที่รักกันผมบอกเลยผมไม่ทำให้ผิดหวังไม่มีกั๊กครับแนวทางมีแจกฟรีทุกวันทุกงวดและที่สำคัญผมไม่เคยเก็บเงินคนดูบอกประกาศฝากบอกต่อๆกันด้วยว่าเฮียตีคนรักหวยไม่เคยเก็บเงินค่าเข้ากลุ่มไม่เคยเก็บเงินค่าแนวทางไม่เคยเก็บเงินค่าเลขค่าเน็ตค่ากาแฟใดๆผมไม่รับเลยนะครับอ่าอันนี้ฝากประกาศบอกด้วยถ้าไปเจอที่ไหนนะเอ้ยเข้ากลุ่มเฮียตีร้อยเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้าปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮียตีให้เข้าฟรี